สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของจิ๊บนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนเราจะมาล้างหน้าด้วยกันนะคะ การล้างหน้ามันเป็นอะไรที่เราทำทุกวัน แล้วก็ทำแบบทั้งเช้าทั้งเย็นด้วยเลยพวกนี้นะคะ แล้วถ้าเราทำมันผิดวิธีอ่ะ การล้างหน้าอาจจะเป็นหนึ่งใน skincare step ที่สามารถทำร้ายผิวของเราได้มากที่สุดเลยนะคะและอย่างเมื่อก่อนอ่ะจิ๊บเป็นคนที่แบบเรียกไงอะผิวมันมากแล้วก็สิวแบบขึ้นเยอะมากเลยพวกเนี้ย แต่เราก็ได้แบบลองวิธีแบบลอง skincare มาหลาย ๆ วิธี ลองนู่นลองนี่มาหลายวิธี แล้วก็รู้สึกว่าหนึ่งในสิ่งที่ช่วยให้ผิวหน้าเราดีขึ้นมาได้นะคะ ก็คือการล้างหน้าแบบให้ถูกวิธีนั่นเองอะคือล้างให้สะอาดโดยที่แบบไม่ทำลายผิวมากเกินไป ทุกคนขอโทษนะ คืออาจจะต้องแบบยืนท่าแบบกลางๆอย่างนี้นิดนึงนะ เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นหิ้งนะคะ แล้วตรงเนี้ยก็คือเอาไว้วางมือถือ มันก็อาจจะแบบต้องก้มๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าอ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ ก็ไปล้างหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ Let's go นะคะอ่ะเรามาล้างหน้ากันเลยดีกว่านะคะ เมื่อกี้คือแบบเพิ่งล้างมือเสร็จเรียบร้อยเลยเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องแบบอยากให้มือมันสะอาดที่สุดเนาะก่อนล้างหน้า อ่ะเราจะมาเริ่มเลยนะคะ step แรกนะคะ คือการใช้ oil นะทุกคน ก็เอาจริงๆอ่ะการล้างหน้าของเราอ่ะมันก็คือการ double cleansing นะคะ ก็คือจะใช้ oil ก่อน แล้วจากนั้นก็จะใช้โฟมล้างหน้าตามนะคะ เราอ่ะ go foundation free หรือว่าไม่ใช้แบบ base makeup อะไรพวกนี้ค่ะ มาสักประมาณแบบเกือบปีได้แล้ว ปี 2 ปีอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยจะแบบบนหน้าก็คือจะมีแค่ sunscreen ก็คือครีมกันแดด แล้วก็จะมีแค่แบบเหมือนกับว่าคอนซีลเลอร์ที่ปิดบางจุดเท่านั้น เราก็เลยแบบจะใช้ double cleansing นี่แหละ ในการล้างหน้าทุกครั้ง เพราะว่าเรารู้สึกว่าครีมกันแดดอะที่เราล้างแบบใส่ทุกๆวันนะคะ เราล้างด้วยแบบโฟมเฉยๆอะมันอาจจะแบบออกไม่สะอาดพอนะคะ ก็ต้องมาเริ่มจาก oil ก่อนนะ เหตุผลที่ใช้ oil นะคะ เพราะว่าน้ำกับน้ำมันอะมันไม่เข้ากันใช่ไหมทุกคน ก็อะไรที่ oil ล้างได้ดี แบบน้ำซึ่งเป็นตัวโฟมค่ะ ก็อาจจะล้างไม่ได้ดี แล้วมันก็แบบ vice versa อะไรพวกเนี้ยเราก็เลยแบบเนี่ย oil ล้างได้ดีตัวนี้อ่ะจัดการไป โฟมล้างได้ดีตัวนี้จัดการไป มันก็เลยจะได้แบบสะอาดทั้งที่สุดนะคะ ขอโทษนะทุกคนคือแบบไม่ชินกับการมองเลยเพราะเวลาแบบจะล้างหน้าอะไรพวกเนี้ยก็คือจะแบบมองหน้าตัวเอง จะพยายามมองตรงนี้นะคะ อันนี้นะเราปั๊ม oil ออกมานะคะ ให้แบบค่อนข้างเยอะหน่อยนะ เราปั๊มประมาณ2ปั๊มอะไรพวกเนี้ย คือไม่อยากให้แบบมันเกิดการกระชากลากถูกับผิวหน้านะคะ เราจะพยายามเบากับที่สุด คือเราอะไม่ได้เรียกไงอะไม่ได้แต่งตา ก็คือวันนี้ไม่ได้ทามาสคาร่าไม่ได้ทำอะไร แค่ดัดขนตา เพราะฉะนั้นอะมันก็จะแบบไม่มีอะไรอยู่บนตา เราก็เลยแบบไปล้างผิวได้เลย วันไหนที่แบบทามาสคาร่านะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะมันเป็น Heroine Make Speedy Mascara Remover นะคะคือซี่เขาอะจะเป็นเหมือนแบบ อุ้ย จะเป็นเหมือนแบบหวีหวีมาสคาร่านะคะ แล้วก็แบบปัดปัดปัดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จากนั้นก็จะใช้ตัวนี้นะคะ คือ Cica Balance 5.5 Lip and Eye Remover ของ Etude House นะคะ แบบเหยาะลงสำลีแล้วก็แบบแปะประกบไว้สักพักแล้วก็ค่อยๆชึบออกนะคะ ทุกคนมันดูเหมือนแรงใช่ปะแต่คือความจริงอะเราพยายามจะจับผิวให้แบบเบาที่สุด คือเราอะจะใช้ oil เป็นตัวที่อยู่บนหน้านานกว่าโฟมนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ oil ในการละลาย makeup ทุกอย่าง แล้วส่วนตัวโฟมอะเป็นเหมือนแค่ล้าง oil ออกเฉยๆนะคะ อันนี้คือทา lip gloss นะทุกคนก็เลยต้องแบบล้างหน่อยนึงอะ เพราะว่าถ้าเราล้างปากไม่สะอาดนะคะ มันจะทำให้แบบเหมือนกับว่าพวกที่มันสะสมอยู่อะมันจะแบบทำให้ปากคล้ำแล้วก็แบบเกิดริ้วรอยได้นะคะ ผิวรอบตรงตาคือแบบต้องพยายามบอบบางกับเขาหน่อยนะทุกคน เพราะเขาเป็นผิวที่บางมากๆ เบาๆ เราเป็นคนที่ล้างหน้านานมากเลยทุกคน คือนานขนาดไหนปะ นานถึงขั้นที่แบบเพื่อนเคยขอให้แบบล้างหน้าให้ดูว่า ทำอะไรทำไมถึงล้างหน้าได้นานขนาดนั้น พอนวดได้ที่นะคะ นี่ เราก็จะเติมน้ำ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยค่ะมา emulsify oil หรือทำให้ oil ละลายนะคะ ก็คือน้ำนิดเดียวนะทุกคน โอ้ยเมื่อยอะ เราก็จะล้างกันค่ะ ซับหมาดๆพอนะคะ แล้วก็ซับเบาๆเนาะ ว่าถ้าซับแรงไปอะหน้าเราก็จะแบบ เอาจริงๆกับผิวหน้ามันเป็นอะไรที่บอบบางมากเลยทุกคน เราต้องดูแลเขาแบบประหนึ่งดูแลคนรักนะจ๊ะ ต้องอ่อนโยนกับเขาเนาะ ถ้าวันไหนที่เราแบบรู้สึกว่า เอ้ย เราลงพวกไงอะแป้งด้วยอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ เราก็จะใช้ Micellar Water นะคะ ตัวนี้คือเป็นของ Bioderma นะคะ สูตร Sensitive คือชอบมากที่ยกเขามาพูดถึงอะเพราะรู้สึกว่าเป็นตัวที่เราชอบมาก แล้วก็แบบเขาไม่มีความหนืด ไม่มีความหนัก แล้วก็แบบไม่ทำให้ผิวหน้าเราระคายเคืองเลยอะคือใช้เขามานานมาก อะไรที่จิ๊บใช้หลายๆ แบบเรื่องไง อะไรที่จิ๊บซื้อขวดใหญ่ๆ แสดงว่าเราชอบมากๆนะ เพราะว่า <laughs> เป็นคนที่ชอบเปลี่ยน skincare แล้วแบบถ้าไหนรู้สึกว่าดีก็คือจะติดกับเขา แล้วก็แบบจะลงทุนกับเขาขวดใหญ่ๆไปเลย อันนี้นะคะ ใช้มาหลายขวดแล้วต่อนะ อันนี้ก็คือหน้ายังมีความหมาดๆอยู่นะคะ แล้วก็จะมาใช้โฟมนะคะ ตัวนี้เป็น Makeup Removal Face Wash นะคะของ Nife อ่านไม่ออกทุกคน บอกไม่ได้ว่าเขาดีหรือเปล่า เพราะว่าเราก็เพิ่งมาเริ่มใช้เขานะคะ แต่แอบรู้สึกว่าเขาแบบมีกลิ่นน้ำหอมหน่อยนึงอะถ้ามันไม่ใช่น้ำหอมต้องขอโทษด้วยนะ พยายามจะหนีพวกสารที่แบบเป็นน้ำหอมอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าสารบางตัวอย่างน้ำหอมอะมันเป็น allergen เฉยๆเลย มันไม่ได้แบบมีผลดีอะไรกับผิวอะ allergen ก็คือแบบไงสารที่ทำให้แบบผิวเกิดความระคายเคืองได้นะคะแล้วบางแบรนด์เขาก็ใส่มาเพราะว่าแบบ อยากให้คนได้เรื่องไงอยากใช้รู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วแบบมันหอมจังมันสบายจังอะไรแบบนี้แต่คือเราพยายามจะแบบหลีกเลี่ยงเพราะว่ามันเป็นสารที่แบบไม่ได้ทำผลดีอะไรกับผิวเท่าไหร่ทุกคนคือใครสามารถตีฟองได้แบบเหมือนในโฆษณาบ้างไหมอะหรือมันต้องมีตัวช่วยหรือว่าแบบมันต้องมีตะข่ายตีฟองอะคือเราอะใช้มือตีแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ มันเศร้าอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะต่อ ปึ๊บ อันนี้เราจะใช้แบบครีมแค่แป๊บเดียวแบบไม่ใช่ครีมหรือโฟม เราใช้โฟมแค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ไม่อยากให้เขาอยู่บนหน้านาน เพราะโฟมอะไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะคะ เขาสามารถแบบดึงความชุ่มชื้นไปได้ แล้วก็แบบทำลายเกาะกำลังของผิวได้นะคะ เราจะให้เขาอยู่แค่แป๊บเดียวนะ แล้วก็แบบเป็นเหมือนตัวที่แบบทำให้ oil แบบ make sure oil มันออกจากหน้าหมดค่ะ ตึ๊บ ล้างเลย ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ซับเบาๆนะทุกคน เท่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการล้างหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของเรา นานไหมทุกคน คือมันดูเหมือนนานนะ ซึ่งมันก็อาจจะนานจริงอะอะไรพวกเนี้ย ขอโทษนะ ผมแบบวึบมากเลย อย่างที่บอกนะคะ ก็คือใช้น้ำมันล้างสิ่งที่ ใช้น้ำมัน ใช้ oil นะคะ ล้างสิ่งที่เขาอะสามารถล้างได้ดีนะคะ แล้วก็ใช้พวกน้ำ ใช้พวกโฟมอะค่ะ ล้างในสิ่งที่แบบเขาล้างได้ดีนะคะ แล้วเราก็แบบเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าอะไรที่มันดีก็ให้มันจัดการกันเองก็ได้อย่างเหมาะสมนะคะ เราลองผิดลองถูกมาเยอะมาก แบบสมมติว่าใช้สครับบ้าง ใช้นู่นใช้นี่บ้างอะไรพวกนี้ แล้วก็แบบรู้สึกว่า หลายครั้งที่เราแบบทำให้ผิวของเราอ่ะมันแบบอ่อนแอโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่าการล้างหน้าอย่างที่บอกนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบเราทำทุกวัน แล้วถ้าสมมติว่าเราทำแบบรุนแรงกับผิวเกินไปอะไรพวกนี้ มันก็จะแบบเป็น คือการล้างหน้าทุกคนมันเป็นช่วงเวลาที่ผิวอ่อนแอที่สุดนะ เอาจริงๆ เพราะมันแบบทั้งดึงแบบความชุ่มชื้นออกจากผิวหน้า ทั้งแบบทำให้แบบเกาะกำบังของผิวมันแบบอ่อนแอลงเลยพวกเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราล้างหน้าแบบเหมือนกับว่ารุนแรงเกินไปอ่ะ มันก็จะไม่เหมาะสมกับผิวนะคะ ก็จะทำให้แบบเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของหายนะทุกอย่างในการดูแลผิวเลยนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันหลังนะ เราจะมาแนะนำพวก ผลิตภัณฑ์ที่เรารู้สึกว่ามันโอเคก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะทุกคน คือผิวหน้าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะทุกคน ไม่ใช่ว่าถ้าสมมติเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วทุกคนไปใช้ตามอ่ะ มันก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันเลยพวกเนี้ย ผลลัพธ์เหมือนกันนะคะ ให้ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะสมกับตัวเราเอง อย่างเช่นสมมุติว่าเฮ้ยเราเป็นคนผิวหน้ามัน เราก็อาจจะใช้ oil แบบ ที่ออกมาเพื่อคนผิวหน้ามัน เราเป็นคนที่แบบผิวหน้าแห้งก็อาจจะใช้ตัวที่ออกมาเพื่อผิวหน้าแห้งอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าจะบอกว่าพวก step อย่างเช่นการใช้ oil แล้วจากนั้นก็ค่อยใช้โฟมค่ะ มันก็เป็นเหมือน basic step ที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ คือคนที่แบบผิวหน้ามันอย่างเราก็ผิวหน้ามันใช่ไหม ไม่ต้องกลัวการใช้ oil นะทุกคน ถ้าสมมติแบบเราล้างเขาสะอาด แล้วเราก็แบบเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวหน้าตัวเองอ่ะ เขาก็แบบเขาดีอ่ะ เราก็แบบ ใช้ตาม step นี้นะคะ ตึ้งๆ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว อย่างเงี้ย <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบเรื่อง skincare เรื่อง makeup อะไรพวกเนี้ย อยากเขียนมาคุยกันก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ episode หน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย